กับสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี หมอลำแพรวพราวแสงทองทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงสีมาอัปเดตเนาะเว้าในส่วนของข่าวทางคุณแม่แพรวพราวแล้วก็น้องซันพี่น้อง ล่าสุดเนาะในส่วนของ เอฟ ซี เพิ่นกะได้เห็นภาพจากที่ทางคุณแพรวพราวแล้วก็น้องซันและกะครอบครัวน้องซันพี่น้องได้ถ่ายภาพร่วมกันพี่น้อง มื้อคืนเข้าดาวนั่นล่ะทาง เอฟ ซี เพิ่นเห็นภาพเพิ่นก็เลยลุ้นกันบักคักพี่น้อง ก็เลยมีคำถามที่ว่าจะมีข่าวดีต้อนรับปีใหม่หรือไม่นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของทางอ่าครอบครัวน้องซันคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องซันแล้วก็ทางคุณแพรวพราวแสงทองเนาะเพิ่นก็ได้ถ่ายรูปร่วมกันพี่น้อง แล้วก็สิมีในส่วนของธีมใส่ชุดยีนพี่น้อง ใส่แบบว่าเป็นในส่วนของ เอฟ ซี แซวก็ว่าป๊าดว่าแม่นอันลูกสะใภ้พ่อปู่แม่ย่าตัวนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะ อันนี้ก็เลย เอฟ ซี เพิ่นก็เลยแบบว่าสงสัยว่าจะมีข่าวดีต้อนรับปีใหม่หรือไม่นั่นล่ะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นในส่วนของโพสต์จากแพรวพราวแสงทองพี่น้องเพิ่นก็ได้ลงภาพเนาะแล้วก็พร้อมแคปชั่นเพิ่นก็บอกว่าแม่พ่อยายน้องซันขับรถมาจากชัยนาทมาร่วมเขาดาวส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่กับน้องซันแล้วก็ทีมงานแพรวพราวแสงทองว่าซั่นว่าน่ารักอบอุ่นมากๆค่ะ วันนี้เราจะข้ามปีไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ทางคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้แท็กภาพนี้เนาะให้กับทางน้องซันพร้อมพี่น้อง หลังจากนั้น เอฟ ซี เพิ่นก็เข้ามาแห่คอมเมนต์นั่นล่ะเพิ่นก็สงสัยว่าสิมีข่าวดีบ่น้อว่าซั่นว่าหลายคอมเมนต์เพิ่นก็เข้ามาแซวนั่นล่ะพี่น้องเพิ่นก็บอกว่าอันน่ารักมากๆที่แน่ๆแต่งตัวเหมือนกันหมดเลยสี่คนพ่อแม่ลูกแล้วก็ว่าที่ลูกสะใภ้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าพ่อปู่แม่ย่าไปส่งกำลังใจถึงที่เลยเนาะว่าซั่นว่าน่าสิมีข่าวดีเร็วๆนี้แท้ๆละว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านเพิ่นก็บอกว่ามาแล้วพ่อย่าแม่ย่าสู่ขอเลยจ้าแม่ๆจะได้ช่วยกันค่าสินสอดฤกษ์ดีวันไหนพร้อมบินจ้าว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้เป็นทาง เอฟ ซี คุณแม่แพรวพราวเพิ่นเข้ามาคอมเมนต์กันนั่นละบางท่านก็บอกว่าอันน่ารักอีหลีพ่อปู่แม่ย่ามายามลูกสะใภ้มาเข้าดาวนำกันว่าซั่นว่าเป็นภาพที่อบอุ่นว่าซั่นว่าพี่น้องอ่าบางท่านก็บอกว่าครอบครัวน้องซันน่ารักสุภาพให้เกียรติทางแม่แพรวพราวอนาคตก็อาจจะไม่แน่ว่าซั่นว่าอาจสิเป็นดองกันก็ได้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เพิ่นก็บอกว่าจับมือกันให้แน่นๆเด้อแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ไปนำกันเด้อบางท่านก็บอกว่าสิ่งบ่ดีแนวบ่ดีเสนียดจัญไรของอันใดเก่าๆก็ถิ่มมันไป ในปีเก่าซะ เริ่มต้นใหม่กับคนใหม่ซะเด้อแพรวพราวเอ้ยว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นละพี่น้องเจ๊ดวงก็เลยได้เอาภาพเนาะในส่วนของทางคุณแพรวพราวแล้วก็ครอบครัวน้องซันมาฝากทาง FC ของคุณแม่แพรวพราวแล้วก็น้องซันพี่น้อง ถ้าพี่น้องมีความคิดเห็นแบบใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวมีข่าวมาอัปเดตใหม่เจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า